ช่อฟ้านะครับช่อฟ้า ท.แสงเทียนน้อยเนี่ยอาจจะต้องเลิกมวยครับโอกาสเนี่ยอยู่ที่ 50-50 เลยเพราะตอนนี้จอประสาทตาของเขาไม่ค่อยดีนะครับก็คือจะบอกว่าตามองไม่เห็นไปแล้วข้างหนึ่งก็ได้นะครับอาการมันเป็นยังไงช่อฟ้าก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าตาของเขาเนี่ยมันเหมือนจะดำน้ำแล้วก็ลืมตาคือมันจะเห็นเป็นภาพขุ่นๆมัวๆครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรู้จักช่อฟ้าให้มากขึ้นกันก่อนดีกว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเขามากนักนะครับช่อฟ้า ท.แสงเทียนน้อยเนี่ยมีชื่อจริงว่าสุวัฒน์ติ่งนางรองนะครับชื่อเล่นชื่อเจ้าบัวนะครับปัจจุบันก็30 อัพแล้วละสำหรับช่อฟ้าเป็นคนจากอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับครอบครัวก็ทำไร่ไถนาธรรมดา ช่อฟ้าเนี่ยเริ่มชกมวยประมาณสัก11ขวบครับค่าตัวไฟแรกอยู่ที่500นะเขาก็ตามพี่ชายนี่แหละไปจะบอกว่าเป็นพี่ชายก็ไม่ใช่ครับเป็นลูกพี่ลูกน้องแถวบ้านนะครับเขาเป็นนักมวยอยู่ก็ชกมวยแถวบ้านด้วยกัน นะช่อฟ้าก็ไปเล่นกับเขานะเห็นพี่ชายชกได้ตังก็อยากจะไปชกบ้างชื่อมวยชื่อแรกของช่อฟ้าเนี่ยตอนที่ไปชกนะครับเขาตั้งชื่อว่าคำใสน้อยนะนี่คือชื่อของช่อฟ้านะครับต่อมาเนี่ยชกมวยภูธรประมาณสัก20ไฟก็เข้าไป ที่ ท.แสงเทียนน้อยครับไปที่ ท.แสงเทียนน้อยเนี่ยก็อยู่กับพี่ตู่นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ล่วงลับไปแล้วนะครับสำหรับพี่ตู่ และก็ได้ตั้งชื่อให้กับช่อฟ้าบอกว่านะครับช่อฟ้ามีชื่อที่ค่าย ท.แสงเทียนน้อยว่าเจ้าเทียนขาว ท.แสงเทียนน้อยนะครับนี่คือชื่อในเมืองกรุงของช่อฟ้าตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ12ปีก็อาจจะยังไม่ได้ผ่านมวยมามากนักสักเท่าไหร่ครับก็ชกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ชกราชดำเนินเนี่ยตอนอายุ15ปีนะครับก็ประเดิมในพิกัด102ปอนด์ ช่อฟ้าก็ เริ่มใช้ชื่อตรงนั้นเลยนะครับก็มาใช้ชื่อจากเทียนขาวที่ฟอร์มตกแพ้อยู่บ่อยๆก็เลยเปลี่ยนฉายาเพื่อแก้เคล็ดนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นช่อฟ้าพอมาเป็นช่อฟ้าก็ ดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับจุดพีคเนี่ยปี 2561 นะครับก็ถือว่าเป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์ของช่อฟ้าก็ว่าได้โดยเขาถูกประกบคู่ให้เจอกับพวกรถถังจิตเมืองนนท์อย่างเงี้ยนะครับเจอกันมาหมดแล้วเจอนาบิวก็เคยเจอนะครับในตอนมวยไทย5ยกเหมือนจะเคยผัดแพ้ผัดชนะกับนาบิวแต่เอาจริงๆอ่ะโอ้นาบิวใหญ่จริงนะตอนนั้นมาต่อย5ยกก็ไม่มีตัวสู้แล้วเหมือนกันเพราะว่าเขารูปร่างใหญ่ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของช่อฟ้าที่นำมาเกริ่นให้กันฟังก่อนโอเคเดี๋ยวจะสรุปอาการของช่อฟ้าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงทำไมถึงขั้นที่อาจจะต้องเลิกมวย1เลยช่อฟ้าจอประสาทตามีปัญหา แล้วก็2เนี่ยช่อฟ้าอาจจะกลับมาชกมวยไทยไม่ได้แล้วแพทย์ ให้การวินิจฉัยบอกว่าโอกาสที่จะกลับมาได้เนี่ยมี 50-50 เขาบอกว่าโรคนี้เป็นโรคร้ายแรงที่สุดของตา ส่วนเรื่องสาเหตุถามว่ามันมีผลไหมแพทย์มองว่ามันไม่ได้โดนแล้วก็เป็นเลยในทีเดียวมันเป็นเพราะว่าโดนบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆและไฟล่าสุดที่ต่อยกับเอซากุที่เขาชนะก็จริงเนี่ยมันอาจจะเป็น จุดสุดท้ายของมันแล้วอาจจะเป็นเชือกสุดท้ายที่มันเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ ก็มีผลจากไฟนั้นก็ยอมรับเหมือนกันว่ามีผลจากไฟล่าสุดด้วยแต่โดยรวมเนี่ยมันสั่งสมมานาน นะครับตาขวามองไม่เห็นมันมัวๆเหมือนดำน้ำแล้วลืมตา เขาจะเริ่มเข้ากระบวนการรักษาครับวันที่1กันยายนก็จะรักษาที่กรุงเทพนี่แหละครับ แล้วก็ใจจริงเนี่ยช่อฟ้าอยากจะชกมวยอยู่เพราะว่าเขายังรักในอาชีพมวยครับแต่ถ้ามันถึงที่สุดจริงๆก็ต้องยอมหยุด ส่วนทางวันก็รู้นะครับว่าช่อฟ้าเนี่ยอาจจะต้องรู้แหละแต่ว่าช่อฟ้ายังไม่ได้แจ้งไปแจ้งว่ากำลังรักษาตัวอยู่ไม่ได้บอกทางวันนะว่ามันเจ็บปวดมากนักขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้าหายก็คงกลับไปนะเพราะทางวันก็คงไม่ทิ้งอยู่แล้วนะเขาดูแลดีนะครับในเรื่องของนักมวยที่บาดเจ็บ และก็ช่อฟ้าทิ้งท้ายครับถึงเขาจะไม่ได้ชกแล้วหรือว่าอาจจะรอเขานานหน่อยก็อย่าลืมฝากติดตามนักมวยทุกคนของทอแสงเทียนน้อยด้วยครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยนะครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สร้างความสุขสนุกสนานให้กับแฟนมวยของเรานะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อฟ้าหายเร็วๆนะครับกดไลค์กดติดตามเจอกันคลิปต่อไปไม่อยากพลาดข่าวมวยให้กดติดตามเอาไว้หรือว่ากดไลค์ครับคลิปแบบนี้จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ